สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาเบิ่งผักพื้นบ้านครับพี่น้องครับผักพื้นบ้านในถิ่นนครพนมครับพี่น้องครับ ตามลำน้ำอุ่นครับ ที่ใส่กินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ลำน้ำอุ่นเป็นอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านเดียวของ Esan Madame Tik เองครับพี่น้องครับ ลำน้ำอุ่นที่เชื่อมต่อลำน้ำสงคราม ลำน้ำโขงครับพี่น้องครับ ผักกาดฮองครับพี่น้องครับ มาเบิ่งผักกาดฮองเลยเหรอครับพี่น้องครับ แล้วออกดอกครับ ใส่กินเป็นผักมาแต่โบราณด้วยครับ ผักกาดฮอง หรือว่าต้นพญามุติครับพี่น้องครับ มีชื่อท้องถิ่นทั่วไทยครับ พญามุติ ผักกาดฮอง ผักกาดน้ำผักกาดนาครับ ใส่กินสดตั้งแต่มาแต่โบราณครับพี่น้องครับ เขามักได้เกิดในที่ชื้นตามลำน้ำครับพี่น้องครับ ในฤดูแล้งครับ กินกับลาบป่าก้อยป่ามาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ขอดมมันก็เด้อ กลิ่นหอมครับ สรรพคุณเป็นผักสมุนไพรมีรสร้อนครับ ช่วยเจริญอาหารครับ ช่วยบำรุงธาตุ ช่วยระงับประสาท ผักกาดฮองครับ หรือว่าต้น ผักกาดพญามุติครับ พญามุดติครับ หรือว่า ผักกาดฮองครับใส่กินเป็นผักพื้นบ้านมาแต่โบราณครับ กินกับลาบป่าก้อยป่าด้วยครับ กินสดเลยครับ ในตำราไทยครับ จะใส่ใบของเขาครับ เป็นยาแก้ไอครับ ช่วยให้แก้แก้ไอครับ ทั้งต้นครับ มีสรรพคุณแก้อาการท้องร่วง แก้อาการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ มีสรรพคุณเป็นยาระบายครับ เป็นยาขับฤดูในสต เป็นยาขับฤดูในสตรีครับ ผักกาดฮองครับ กินมาแต่โบราณครับ ข้อมูลทางเภสัชวิทยาครับ ของพญามุดติ มีฤทธิ์ลดความดันโลหิต ต้านเชื้อบิด ลดการบีบตัวของลำไส้ กระตุ้นการบีบตัวของมดลูก และก็หญิงมีครรภ์บ่ควรกินผักชนิดนี้เด้อครับเด้อหญิงมีครรภ์บ่ควรกินครับ เพราะเขา เฮ็ดให้บีบมดลูกมดลูกบีบตัวครับ หญิงมีครรภ์บ่ควรกินครับ พญามุดติหรือผักกาดฮองครับ ในตำราพื้นบ้านอีสานใส่ทั้งต้นครับ นำไปตำพอก แก้อาการ ปวด แก้อาการบวมครับ ช่วยแก้โรคอีสุกอีใสครับ ผักกาดฮองนี่ครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามารู้จัก ผักกาดฮองครับพี่น้องครับผักพื้นบ้านที่ใส่กินมาแต่โบราณครับ กินกับก้อยป่าลาบป่าครับ เป็นผักที่เกิด ตามลำน้ำครับ ที่ชื้นของลำน้ำครับพี่น้องครับ ที่นี่คือลำน้ำอูน ลำน้ำสาขาของลำน้ำสงคราม ลำน้ำโขงครับพี่น้องครับ หรือว่า ต้นพญามุดติครับพี่น้องครับ ผักกาดฮองครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ Esan Madame Tik เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ